สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง knpxroom นะคะ วันนี้เราจะมา unbox อัลบั้มนะคะ Map of the Soul เซเว่น นะคะ คืออาจจะช้าไปนิดนึง แต่ว่าคือเราเพิ่งได้อัลบั้มนะคะ แล้วก็เลยเพิ่งได้มาทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวมาดูเทนที่เวอร์ชันแรกกันก่อนนะคะ อืม โอเค ได้น้องกุกนะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะ เพราะคิดว่าน่ายังไงก็น่าจะได้น้องกุกนะคะ เพราะว่าแบบอยู่คนแรกๆของฟอร์มเลย ข้างในก็จะมี อันนี้ก็ไว้ให้สแกนนะคะ ไว้ใช้ อันนี้ก็ไว้ให้สแกนนะคะ สามารถใช้แอป Weverse Shop เนี่ยสแกนได้เลย แล้วก็อาจจะได้ส่วนลดในการซื้อของครั้งต่อไปนะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ข้างในก็จะมี นี่ก็จะจะเป็นเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ อันนี้เราคิดว่าเขาน่าจะให้แบบระบายสีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็อัลบั้มเนี้ยรูปข้างในอ่ะมันจะไม่ได้เป็นอัลบั้มเหมือนเดิมแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกระดาษโปสเตอร์แทน อ่า เนี่ยมันสามารถแบบดึงออกมาได้แบบเอาไปติดได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเคนะแบบ สามารถเอาไปใช้ได้ ก็จบอันแรกไปนะคะ เดี๋ยวอันที่สองเราจะมาพา อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ เดี๋ยวเราจะมาพาดูการ์ดนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้พาดูข้างในนะคะ เพราะข้างในอันอื่นก็จะคล้ายๆกัน มีแค่รูปที่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ การ์ดอยู่ไหน อ่า โอเค <laughs> ได้จังกุกนะคะ ข้างในก็จะเหมือนเหมือนกันเลย ส่วนรูปอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น Black Swan นะคะ แบบธีมธีม Black Swan สีดำๆ เงี้ยก็เอาไปติดได้นะ แยกออกมาได้ อืม ดีงามมาก แต่มันค่อนข้างจะมืดหน่อยนะคะ โห สวยมากเลยอะ มาดูวันที่สามกันบ้างนะคะ อ่า ได้จังกุอีกแล้ว ดีจัง ความจริงอ่ะ ได้แท้ก็ดีใจนะ แต่ก็ได้น้องกุก็ดีใจเหมือนกัน แต่อันนี้มันแบบพอจะรู้แล้วแหละว่าเออ ได้น้องกุ คือถ้าสมมติว่าแบบเกินคนที่ห้าเมื่อไหร่อ่ะ จะเริ่มลุ้นแล้วว่าได้ใครอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยอยู่แบบ top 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 five ก็เลยแบบเออไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้น คิดว่าน่าจะได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์แนวไดโอนิซุสนะคะ มาดูอันสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นจองกุอีกแหละ <laughs> อ่า โอเค อุ้ยดีมากเลยอ่ะ อันสุดท้าย อันนี้น่าจะสดใสสดใสหน่อย เนี่ย สามารถเอาโปสเตอร์นี้ไปติดได้นะ เราว่ามันน่ารักดี เนี่ย ติดกับผนังห้องอะไรเงี้ย รูปเนี้ยน่ารัก คิดว่าจะทำอย่างนี้ก็ดีนะคะ แบบ สามารถแยกเอาไปทำทำอะไรได้ต่อเยอะ ต่อมาแล้ว อันนี้มันก็จะเป็นของแถมจาก Big Hit นะคะ ใครที่ซื้อกับ Big Hit โดยตรงก็จะได้กรอบรูปอันนี้เป็นของแถมนะ นี่ก็เป็นเวอร์หนึ่ง เวอร์สอง เวอร์สาม เวอร์สี่นะคะ ความจริงอะถ้าให้แบบเลือกก็ชอบภาพไหนอะชอบภาพนี้นะตอนที่คอนเซปต์ออกมา แต่เพราะว่าเรามาตั้งในห้องจริงๆอะว่ารูปนี้น่ารักสุดเลย อืม เพราะว่าอันอื่นมันดูมืดๆเนาะ แต่ก็ถือว่าโอเค ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเปิดอัลบั้ม Map of the Soul เซเว่น นะคะ เราคิดว่าทุกคนก็คงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอก เพราะว่าอันเนี้ยคือทุกคนก็ได้อัลบั้มกันไปหมดแล้วนะคะ มีเราอยู่คนเดียวที่ยังไม่ได้เนาะ ก็แค่มาเปิดให้เพื่อนๆดูกันเฉยๆเนาะว่าเออเดี๋ยวจะได้การ์ดใครแล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับอัลบั้มใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะ ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพาจัดอัลบั้ม Map of the Soul เข้าอันเนี้ย เข้าไปวางบนชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องทำความสะอาดด้วย แล้วก็เอาการ์ดในอัลบั้มเนี่ยออกมาด้วยนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเปิดกูอัลบั้มพร้อมกับจัดชั้นวางอัลบั้มไปด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์คอมเมนต์กันนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ